ม่อนเงาะปิดแต่ว่าจูเลียยังเปิดเลยนะจูเลียตรงไปครับ ชาวบ้านก็ทำเกษตรอยู่ข้างบนนะสูง หนึ่งพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับหลบร้อนข้างบนดอยนี่นะ ครบครันครับ
หอมมาก
ครับเจ็ดโมงกว่าแล้วดื่มกาแฟก่อนครับ จูเลียแคมป์ม่อนเงาะ โอ้โหทางโค้งหักศอกครับ
บีบแต่ตรงนี้นะคะ
ครับเส้นทางไปดอยม่อนเงาะนะครับแล้วก็จูเลียแคมป์ม่อนเงาะ
วิวข้างฝั่งนู้นนะ
ว้าว ดูวิวฝั่งนู้นหน่อย
น่าจะเป็นหมู่บ้านชาวม้งอะค่ะโอ้สูงเนอะ
ครับ
ต้องมาแบบนี้ได้บรรยากาศค่ะ
โอ้โห
มาถึงแล้ว
ยังไม่ถึงนะครับอ่ะ
ใช่
นี่ไงป้ายก็จะมีตามทางตลอดนะครับ
ฝั่งซ้ายม่อนเงาะปิดนะคะอุทยานแต่เราจะไปที่จูเลียแคมป์
ม่อนเงาะปิดแต่ว่าจูเลียยังเปิดเลยนะจูเลียตรงไปครับ
ค่ะ
โอ้โหทริปนี้ไม่ธรรมดานะครับ ว้าวอยู่ข้างบนนู่นนะครับสูงครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะซูมให้ดูนะคะ
โอ้ ยอดดอยเลยครับ
ม่อนเงาะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ อยู่บนดอยเลยโอ้ไต่เขาแบบนี้เลย
ว้าว สวยงามครับมา
ไต่เขาไต่เขา
อืม มีมุมกว้าง
แต่ถนนเกาะ มาแคบเกินไปค่ะ สวยสวยสวย
โอ้โหจะถึงแล้วครับชาวบ้านก็ทำเกษตรอยู่ข้างบนนะ
ยัง อ่า
เกษตรบนเขาบนดอยเลยเป็นชาวม้งนะครับ
ชาวมง ค่ะ ไปมา
อืม
พักอยู่ข้างบนนะ ต้องไหนจ้ะ
โอ้โห
อ๋อ
อ่ะตามทางนี่ก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ
ค่ะ โอ้ดอกนี้งามขนาด
จูเลียรอเราอยู่ครับข้างหน้านู่นนะโอ้โห
ถึงแล้ว จูเลี
โอ้โ
แคมโอ้
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ
เดี๋ยวไปมุม
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จูเลียนะครับ เป็น camping ที่ดอยม่อนเงาะมาสวัสดีครัวคุณเอียง
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่
จูเลียแคมป์ม่อนเงาะเจ้า
ครับอำเภออะไรครับ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ครับอือหือ
ตำบลเมืองก๋าย
พอดีว่าครั้งแรกที่มานะ มาตามเพจเนาะแล้วก็ดู
ค่ะ
อ่า เพื่อนๆที่เคยมากันแล้วก็เลยอยากจะมานะ
ช่วงก่อนนะทะเลหมอกเยอะนะคะช่วงมกราแต่ช่วงนี้ก็จะมีประปรายเจ้า
ครับ ครับ ครับนี่บรรยากาศเขาบอกว่าเลาะเขาไต่เขาขึ้นมาของจริงเลยนะ
มาจากในเมืองประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เล่นชิงช้าไปก่อนนะคะ
ระวังหล่นนะข้างหลังนะ <laughs> สูงนะ
ไหน
ครับ
บายมันมีที่พักข้างบนกับข้างล่างค่ะพี่เบียร์
ครับ
ผมว่าเราได้หลังไหนเนาะ
ก็จะมา camping ยามหน้าร้อนแต่ว่าทางเจ้าของบอกว่าข้างบนเนี่ยหนาวอยู่นะ
ใช่ค่ะ
สิบแปดองศา
สิบแปด
ถึงยี่สิบนิดๆถือว่าหนาว
ค่ะกลางวันกลางวันก็ยี่สิบเจ็ดไม่ร้อนนะคะแต่แดดเฉยๆ
อืม ครับแดดจะแรงแต่ไม่ค่อยร้อนนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมา
เช็คอินก่อน
รีวิวที่พักกันนะครับ แล้วก็จะมาปาร์ตี้กับยามค่ำคืนนี้นะครับ โอ้จูเลียแคมป์สูง
แต่
หนึ่งพันสามร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ
นั่งไปตรงนี้เนาะ
โอ้ค่ำคืนนี้สนุกแน่นอนครับ
อันนี้เป็นลานส่วนรวมนะคะ
มีที่ผิงไฟ
อยู่
มีวิวมุมกว้างสวยสดงดงามนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้ามาหน้าหนาวนี่จะเกิดขึ้นเนี่ยเนาะ
ขอโทษตอน
คงแบบ
หนาว
อลังการงานสร้างแต่แค่นี้ก็หรูแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปทักทาย
พาเพื่อนๆมาหลบร้อนกันที่บนดอยเลย มีเวทีด้วย <laughs> โอ้โห อย่าบอกว่ามีคาราโอเกะนะเนี่ย ครับ โอ้โห
สวัสดีเจ้า
จุดเช็คอินตรงนี้นะครับ จูเลีย
ค่ะที่จองมาเจ็ดที่ค่ะ
ครับ
คุณไม่ได้บอกชื่อนะ นัทนัทจรินเหรอ
มาแล้ว ครับ นี่
ลงทะเบียนก่อน
โอ้โห ครับก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ มีกาแฟดริป โอ้ลมเย็นนะครับเนี่ย
ลมเย็นมาก
ครับ หลบร้อนมาบนดอยเลยวันนี้
ค่ะ หลังนี้กำลังก่อสร้างเราได้นอนข้างล่างนะคะ
อ๋อจัดไปครับ
อันนี้ น่าจะฝั่งนู้น นี่ห้องฝั่งไหนคะแม่
มาทักทายแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะมาพอกับน้องหนิงคนงามอีกแล้วเอ๊ะเป็นไงว่าวอีสานเลยนะ
โอ้โห อีกแล้วอ่ะ ชอบภาษาอีสาน
เพราะว่าหนิงตกใจมากพี่เบียร์ช่องพี่เบียร์มีแฟนคลับที่เป็นคนอีสานเยอะมาก
ว่าไงจ๊ะ
แล้วเขาก็มาเม้นบอกว่าเอ๊ะน้องหนิงเป็นคนอีสานเหรอ
อ๋อ
พูดภาษาอีสานได้ไหมหนิงว่าเว้าได้ค่ะเว้าได้ตลอดเลย ตลอดคลิปเลยแต่ว่ากลัวพี่เบียร์จะไม่เข้าใจนิดหน่อยก็จะพูด
จัดไป อ๋อ
ผสมผสานกันไปดีไหม
ดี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 
โอเคโอเค วันนี้พี่เบียร์พาหนิงมาที่ไหนสวยมาก
จูเลียจ้ะ
จูเลียแคมป์ทางขึ้นแอบทรหดนิดนึงนะ
adventure นะ
น่ากลัวมาก
ไต่เขาค่อยๆเลาะขึ้นมาเรื่อยๆสูงมาก
ใช่ข้าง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 เป็นเหวหมดเลย โอ้ แล้วเดี๋ยวเราพักกันตรงไหนคะ
<laughs> น่าจะอ่าห้องข้างล่างนะครับเนี่ยข้างล่างนี้นะ
อ่าไปดูห้องลงทางนี้เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ลองตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ระวังนะระวังลื่นนะอ่ะมีบันไดมีบันได
ค่ะ
อันนี้หมู
นี่นี่นี่ตรงนู้นนู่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 นบันไดอยู่นู่น
อ่า ไปค่ะ ไปค่ะ
<laughs> อ่ะ
โอ้ ทุกคน
อ่ะพาน้องหนุ่งหนิงมาหลบร้อนข้างบนดอยนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
วิวสวย วิวสวย
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังน้องหนุ่งหนิงเว้าอีสานละครับ
โอ้โห เดี๋ยวน้องหญิงจะว่าอีสานเบิร์ดทิปเลยทุกคน
ได้เลยสาวอุดรธานีนะครับ
ใช่
อ่าเรา
เย็นมาก
มาดูบรรยากาศห้องพักกันก่อนวู้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้นี้
ว้า
อือ
ชิลมาก
ว
ชิลมากเลยอ่ะวู้
นี่เราจองสามหลังนะคะ มีแก๊งมาด้วย
จัดไปเดอะแก๊งของเรา
ครับ วันนี้น้องหนุ่งหนิงมีทีมงานด้วยนะพาไปปิ๊งใช่ไหม
ใช่ค่ะพาไปปิ๊งก็แอบมาถ่ายลงเพจนิดหน่อ
ได
ได้
ย
้ค่ะ
เลยจัดไปครับยินดี
จัดไป
สวยมากสวยมาก
มากๆเลย
เดี๋ยวห้องนอนไหม
โอ้ยบรรยากาศดีน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วก็เห็นวิวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่
ครับอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วเอาขึ้นขึ้นขึ้น
ถ้าช่วงมกราจะมีทะเลหมอกด้วยจ้ะ
โอ้
ขอรีวิวอ่าห้องนอนนิดนึงห้องนอนก็จะเป็นอ่าเต็นท์โดมแบบนี้นะน้องหนุ่งหนิงครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าวโอ
โอ้
ครบครันครับ
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ
ชอบไปเลยค่ะ
มีเตียงนุ่ม
โอ้มีเตียงเสริมด้วย
อ๋อ
ๆ โอ้โห
เตียงสีแดงแรงฤทธิ์มากทุกคน
ใช่ครับ <laughs>
โอ้อันนี้คือตื่นมาก็นั่งดูวิวได้แบบ
ใช
ใช
่
่
แทบจะสามร้อยหกสิบองศา
ชิลกันไป
เราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะในยามค่ำคืนนี้เนาะ
เลย <laughs> มีหมูกระทะด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าว
แล้วเขาบอกว่าน้องหนุ่งหนิงกินเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกพี่เต็มเนื้อมาด้วยอื้อหื
อุ้ยขอบพระคุณค่ะ โอ้มากับเบียร์ทิพย์ดีอย่างนี้เนาะ
อ <laughs>
<laughs> ของกินนี่ไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ
เดี๋ยวค่อยลดทีหลังนะ <laughs> จัดเต็มจัดเต็มมา
ได้ค่อยมาทีหลัง จัดเต็มจัดเต็ม โอเค
แล้วก็มีห้องน้ำนะครับนี่ขาดไม่ได้เลย
ห้าม
ห้องน้ำตรงนี้นะ ว้าว
ห้องน้ำมีน้ำอุ่นด้วย
โอ้โห ครบครันหรือเปล่า เขาบอกว่าครบ
ครบ
โอ้ไม่มีนะอ๋อมีน้ำอุ่นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีน้ำอุ่นนี่หนิงขนลุกเลยนะ
<laughs> อ๋อมีมีจ้ะมีมีผ่านผ่านครับ ก็เป็นบรรยากาศการรีวิวโฮมสเตย์ที่จูเลียนะใช่
อากาศยังเย็นอยู่เลยค่ะ อากาศยังเย็นอยู่เลย
ไม่แพงนะคะ
ไม่แพงครับ ก็ใคร
แปดร้อยถึงพันสอง
ใครสนใจสามารถติดต่อได้ทางเพจนะ
ใช
เราจะเด้งเพจให้
่ ราคาก็จะตามแต่ฤดูนะคะ
ครับ พอดีเขาจะมาช่วงหน้าหนาว แต่เรามาหน้าร้อนเลย เพราะว่าเรามาหลบมาหลบร้อน
เขาบอกว่า จุดขายที่นี่คือทะเลหมอก
อ๋อ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ
ตอนเช้าเราต้องตื่นมาดูหกโมง
ครับ
ถ้ามีก็คือมี
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีก็ได้เนาะครับ
ไม่แน่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับ โอ้โหนะ
ดีดี
จูเลียถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
ว้าว <laughs> หมาดอย
ชื่อน้องอะไรเนี่ยเนาะ
หมาอยู่บนดอย
โอ้โหต้อนรับดีมากเลยใจดีมากเลยเนี่ย
ใจดีมากเลยค่ะ
ดูครับ
ปกติแม่ลูกอ่อนน่าจะดุนะ
เนาะอันนี้เขาใจดีมาก น้องขาวโอ้โหใจดีจังเลย
เขาต้องเอาตัวเขามา
ครับ
มาติดเลยนะ
อืมน้องขาวอืม
ไปไปไป
<laughs> ลูกหายไปไหนไม่รู้เนาะอยากเล่นลูกอ่ะ
อยากเล่นลูก
<laughs> ใช่
ลูกอยู่ไหนลูกเราอยู่ไหน
นี่คือเจาะรายละเอียดในห้องเลยครับ
มีผ้าเช็ดตัวมีสบู่แชมพูเรียบร้อย
ครับ
น้ำดื่มนะคะ
พัดลม
โอ้ไหนพัดลม
ยังไงนู่น
อ๋อพัดลม
ครับ
ก็มีอาหารว่างชิลก็ตามรอยกันได้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราค่ำคืนนี้จะมีปาร์ตี้หมูกระทะนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราพ่วงเอาเนื้อมากันเองด้วย
ค่ะใช่
ครับ จัดเต็มนะครับ มาแล้วหมูกระทะของเรา
มาแล้วค่ะ
อู้ครับ มีอะไรไหมครับตอนนี้ครับ
อ่ะ โอ้โห มีครบหมดเลย
นี่
หมูสามชั้น หมูหมัก
ครับ
และนี่คือที่เราเตรียมมาใช่ไหมคะ
เราเตรียมมาเองเนื้อนั่นเองนะ
แค่สี่ร้อยคือมีสองสองแบบนี้นะ
เพราะ อ่ามีมีสองอย่างนี้
สี่
ใช่
อ่า
ร้อย
ครับแต่ว่าสองอย่างเนี้ยเราเตรียมมาเอง
เราเป็นสายเนื้อเราก็เตรียมมาเองโอเค
ใช่ ครับ
ย่างกันเลยนะ
ย่างเลยจ้านุ่งนิ้งครัวคุณ
ลุย
ตอน
เอี้ยงครับ
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก ไม่อยากจะบอกทุกคน มันเย็นอากาศเย็นมาก
ครับ กินหมูกระทะท่ามกลางบรรยากาศ รายล้อมด้วยภูเขานะครับ
อืม
อืม
โอ้โห
ครับ เพื่อนๆอย่าตกใจนะว่าเราเอา
สามชั้น
<laughs>
เนื้อมาเองนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอ้าวดูในคลิปเห็นมีเนื้อไม่ใช่เหรอนะ
อ่าใช
จริงๆไม่ใช่เราเตรียม่มากันเองนะครับ
ค่ะ
พวกเราได้ทำการวางแผนกันมาอย่างดี
ใช่ ครับ
<laughs> อุดมสมบูรณ์มาก
แต่เนื้อร้านนี้ถูกนะคะ
ครับ
ครึ่งโลสองร้อยกว่าบาทเองค่ะ
โอ้
อืม
อันนี้แพ็คละครึ่งโล
แพ็คละครึ่งโลนะครับ
สองร้อย
ค่ะสองแพ็คนี่
แล้ว แล้วของทางร้านนี้เขาจะมี หมูเซตนี้นะเซตละประมาณกี่บาทครับ
เซตนี้ค่ะ สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนะครับนะ
เซตละสี่ร้อยบาทอ่ะ เอาเข้าจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมานี่เขาก็ครบนะ
อิ่ม
ครับอืมใช่ใช่มีครบหมดเลยครับ
มีครบหมดเลย ให้มาม่ามาด้วย
โอ้มีมาม่าด้วย
รวมเผื่อไม่อิ่มนะ
ครับ อือหือนะ
เพิ่มความเส้นนะ
ก็มา
โอ้ยหอมมาก
ย่างกันเรื่อยๆนะอืม ครับ อืมเรื่องกินเรื่องใหญ่เนาะ
<laughs> เรื่องกิน
ค่ะ
ครับ
เรื่องใหญ่
ที่นี่ก็จะมีครบครันนะมีทั้งห้องน้ำไฟไฟฟ้านี่ใช้ได้ถึงสี่ทุ่มนะครับนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาปั่นไฟเอาที่นี่
ครับ ก็เดี๋ยวจะมากินกันยามค่ำคืนนี้แล้วก็จะพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเรามาไกลกันใช้ได้เลย
พรุ่งนี้มาลุ้นทะเลหมอก
เดี๋ยวเก็บ ภาพบรรยากาศนั่งเล่นกีตาร์ชิวๆไปฝากแฟนๆ
ครับ โอ้โหได้เลยจัดไปนะ
เนี่ย น้องหนิงเป็นนักร้องได้ไหม
อ่ะ
อือเสียงดีไหม
ก็กลัวกลัวกลัวว่าแฟนๆ พี่เบียร์จะหายไปหมดเลยนะ <laughs> ลองดูลองดู
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวย่างกันเรื่อยๆนะ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ครับ
เคค่ะ
รอเหลืองแป๊บนึง เย็นดีเนาะ
นี่
เอาเนื้อ
มาครับ
ค่ะ
ลุยลุยเนื้อ
อันนี้คือเนื้อที่เราเตรียมมาเนี่ยพี่เบียร์
ใช่แล้วครับน้องหนุ่งหนิงครับ
แบบมันแบบเยิ้มๆเลยเนาะ
ขอชิมที่เราเตรียมมาก่อนนะโอ้โหกินยั่วๆในยามเย็นนี้นะครับ ครับ
ตายละตายละดูสิทุกคน
กินครับกิน ส่วนไหนไม่รู้นะริบอายหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ตายแล้วนะ
ครับกินครับ
นิดอายค่ะสามชั้นจะเป็นแบบนี้
อืม
ดุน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 นี่สามชั้น
อื
ได้ไหม
ม
<laughs> เหนียวไหม
อร่อยมาก
อันนี้สามชั้น
บางๆนุ่มๆ
อืม
ตอนนี้เลอะปากไปหมดแล้ว
สาม สามชั้น
หอมมากครับ
อื
นี่อาย
ม
แล้วก็ดูอย่างเดียวนะ นี่สามชั้น
โอ้ยยังกินไม่ได้ใช่ไหม
สามชั้น
เนื้อติดมันกำลังดี
จ้า
ใช่
เลย
ครับ
อืมเดี๋ยวกินหมู
ท่ามกลางบรรยากาศดีๆวันนี้เนาะ
ปกติพี่เวียลงคลิปดึกหรือเปล่าคะ
อ๋อ ลงตอนเช้าจ้ะ
โอเคถ้าลงคลิปดึกมีปัญหาแน่เลยค่ะ
ใช่ อาจจะเกิดการหาของกินยามดึกได้
อ่า อืมอืมมีดนตรีด้วยนะคะเย็น
ครับ
อืมดนตรีสดเหรอคะ
ๆใช่
อืมที่นี่มีดนตรีสดด้วย
ได้ยินนะ
เมื่อกี้เห็นมีเวทีข้างบนนู่นนะครับ
อ่า มาแล้วค่ะ เสียงมาละ
มาแล้ว
อืม
อืม
โอ้ยอร่อย เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
นี่ครับ
บรรยากาศยามแลง ลมเย็นเย็น
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าร้อนนะเนี่ย
ค่ะ
ข้างบนนี้อากาศดีมาก
ต้องบอกว่าอาจจะมี สิบแปด องศานะคะ
อือหือ
ตอนเช้า
น้องหนิงไม่ค่อยพูดเลยเนาะ
เอาเลยจ้าน้องหนิง
ๆ คลิปนี้ทำไมน้องหนิงเงียบจัง
ดูแฟนคลับบอกว่าเอ๊ะน้องหนิงแปลกไป
เหนียวไหมนี่ แห้ง
อืม
ได้เนาะ
กำลังดีกำลังดีครับ
เดี๋ยวต้องย่างพอดี
อืม
ครับ
เนื้อร้านนี้ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะแต่ราคาถูกจริง
ครับ
ห้าร้อยอะสองแพ็ค
ถูกมาก
ถูกมาก
โอ้ไม่แพงกันเนี่ย
ถูกค่ะ
ครับ เนื้อเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นหมูครับ
สามชั้นยั่วๆ
ครับ
อืม อืม
วิวสวยๆอาหารอร่อย
ฟิน
ครับตามรอยกันได้นะครับ หน้าร้อนไม่ร้อนอย่างที่คิดนะ
เย็น
ครับข้างบนนี้ลมเย็น
เหมือนเราอยู่หน้าหนาวเลยค่ะ
สบายนะครับ ครับ โอ้โหมีเพลงดนตรีสดด้วยน้องนุ่งนิ้ง <laughs> ใช่ โอ้ตรงนี้ก็ได้บรรยากาศนะเนี่ย
นี่เขาให้นั่งกินหมูกระทะตรงนี้ได้แล้วก็ฟังเพลงเลย
<laughs> ใช่ใช่ ครับ <laughs> ครับสวัสดียามเช้านะครับบรรยากาศ กำลังเย็นสบายเลยนะ
ค่ะ
ครูนี่ก็มาดริปกาแฟยามเช้าสวัสดีครูคุณเอียงโอ
สวัสดีเจ้าสวัสดียาม้เช้าค่ะพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นสุดแล้วนะพี่เบียร์
ครับ สุดน่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยครับ
จ้าตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ
เจ็ดโมงกว่าดริปกาแฟก่อนครับ
ค่ะ
กาแฟ
ครั้งแรกนะเจ้า
ครับจากที่เราไป camping กันที่จูเลียนะครับก็มาต่อกันที่ปางเปาบี ซึ่งก็ยังอยู่กับน้องหนุ่งหนิงของเราเป็นไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หิวมากเลย มันอยู่ตรงทางลงพอดีเนาะ
จ้า
แล้วพี่เบียร์บอกว่าที่นี่มันเป็นทะเลจำลองเหรอคะ
ครับ
ทะเลเทียม
ทะเลจำลองแต่ว่าทำสวยมากบรรยากาศดี
อ่า ที่เชียงใหม่มีทะเลอยากเห็น
ใช
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
่
ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ
จัดไปหาของกิน้กันก่อนเนาะ
โอ ไปไปไป
ครับไปเลยดีกว่าครับว้าวเนี่ยยังไม่กลับนะพากันมาแวะกันก่อนครับ
<laughs> ยังอยู่ด้วยกันยาวๆนะคะ
ครับป่ะ
กินข้าวกันก่อนนะคะ
กินข้าวก่อนเนาะ ครับอืมนี่
ค่าเข้าคนละแปดสิบแต่เอาไปแลกอาหารได้นะคะ
ครับเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารได้ใช่ไหมครับอ่ะ โอ้โหกินเที่ยวกันอย่างเดียวนะครับอืม อื้อหือมากับหนุ่งหนิงพาไปปิ๊งนี่กินเที่ยวกันตลอดเลยนะ
หิวตลอดเวลาเลยค่ะ
<laughs> ครับ ขอขอสัมภาษณ์บรรยากาศตอนที่อยู่จูเลียเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยฟินมากคือ
ครับ
ตื่นเช้ามามีหมอกนะวันเนี้ยตอนแรกคิดว่ามีนิดนึง
ค่ะนิดนึง
นิดหน่อย
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีเลยเพราะมันไม่ใช่หน้าของมันนะแต่ว่าตื่นมาอ๋อแปลกใจเหมือนกันเออก็ให้พี่ๆเขาเก็บภาพ
ใช่ใช่ใช่
ใช
บรรยากาศโด่รนเราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มาดูกันแบบว่าเห็นวิวมุมสูงบ้างนะ
ใช่ ต้องต้องขอบคุณอ่า
<chuckles>
ลุงหนิงพาไปปิ๊งมากเลยนะที่ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยค่ะ
มุมกว้างสวยๆจากโดรน
ใช่ค่ะ
<chuckles>
โอ้โห
มีที่ต้องจัดนะ <laughs> อันนี้ลองไฟก่อน
ครับ <laughs> ลองไฟก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ โอ้เป็นเป็นบุญทางช่องเราเลยนะมีมุมสูงแหละ
เดี๋ยว
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่หนิงก็ต้องขอบคุณพี่เวียพี่เอี้ยงด้วยเพราะว่าพามาเที่ยวที่เชียงใหม่คือ
จ้ะ
คือต้องอุ่นใจเลยอ่ะที่เลือกเบียร์ทริปให้พาไปที่ทุกที่ที่ทุกที่ที่พี่เอี้ยงเลือกนี่คือแบบดีหมด
อ่า
โอ้โห
ไม่ค่อยได้ไปใช่ไหม
บรรยากาศฟินไม่ไม่เคยได้ไปเลยขึ้นมาเชียงใหม่ก็ต้องพึ่งพี่ๆเลยแต่ว่าหนิงมีเซอร์ไพรส์จริงๆนะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ครับ
<laughs> ว่าจะพาช่องเบียร์ทริปไปฝั่งของหนิงบ้างก็จะ
ได
โอ้โ
จัดให้
้
ห
เต็มๆเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากๆเลยขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนเนาะ
สั่งอาหารก่อนนะคะ
โอเค
ครับ
หนูจ้ะ
ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอดน่ากินมากอืมกับอะไรครับเนี่ย
ผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊วโอ้โห
น่ากิน
แต่ทำสวยมากเลยนะ
ครับ
อ๋อน่ากินเนี่ย
อื้อหื
อยากชิมกับพี่ไหม
อ
กินก่อนเลยค่ะ
อืมผัดซีอิ๊วแบบ
นั่งน้ำลายยืดรอก่อน
ครับ
<laughs>
ปลาหมึกทอด
อ่ามาแล
แล้วก็ หมูท้อดน้ำพริกหนุ่ม
ว ใช
อ๋อนี่ผัดใส่น้ำพริกหนุ่มหรือเปล่าคะ
่
เนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ ดูจากสีแล้วเห็นมีพริกด้วย
อืม อืมหน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
หน้าตาดูดีเนาะ
ใช่ครับ กินจ้ะ
ชิมก่อนเลยนะ
น่ากิน
กินต่อไม่รอแล้วนะครับอือหื
อ๋อ
อ
ชิมน้ำพริกก่อนน้ำพริกน่ากินมาก
อืม
เป็น
อืม
อร่อย
ไงจ๊ะ
เคยกินเมนูเนี้ย
ถูกต้องแล้ว พี่เอ็มบอกว่านึกออกแล้ว พี่เอ็มเคยสั่ง อร่อยจริง
ครับ
ๆลองชิมเลยนะคะ
อ่ะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อืม อื
อือหื
ม
อ
ทำมาก
โดนใจครับ
อร่อยมากเลยค่ะ อืมกินหมูด้วย หมูทอดด้วย
ครับหลังจากที่กินอาหารมาพอสมควรก็ต้อง ให้หนุ่ยกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกการเดินทางของเราก็จะต้องถึงจุดที่เราต้องพักกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ
<laughs> ครับ ได้เลย
ก็คือที่นี่สวยจริงๆ หนิงได้รูปเยอะมากเลยพี่เวีย <laughs> เยอะมาก
ได้เลยจ้ะ ก็ถ้าใครอยากจะเห็นน้องหนิงโพสต์รูปต่างๆก็เข้าไปติด่ตามที่
ๆใช ที่เพจพาไปปิ๊งค่ะแล้วก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง
ครับ
YouTube พาไปปิ๊งนะคะ
โอ้โห
ก็จะมีเป็นกินเที่ยวเหมือนกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับพี่เวียไปยาวๆก่อนนะคะ
จ้ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าเออดูบ่อยแล้วอย่างเงี้ย เข้าไปดู อี พี ย้อนๆของหนิงได้
ได้เลย
แรกๆนะคะมีเยอะมากเลย
ครับ ฝากเข้าไปให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
น้องนุงหนิงพาไปปิ๊งด้วย
ไปกดไลค์กดติดตามให้น้องหนิงด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ